ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน คือเราก็ก็บอกไปแล้วนะครับในสุภาษิตของผมก็คือ เอ่อคนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว แล้วก็ คนฉลาดเนี่ย ต้องรู้จักการป้องกัน นะ ก็โรคแคงเกอร์ก็เป็นโรคที่กวนใจไม่ว่าจะเป็นชาวสวนมะนาว สวนส้ม สวนมะกรูด สวนส้มโอนะครับ โดยเฉพาะ มะกรูดเนี่ยถ้าใบมันมีโรคแคงเกอร์มาเนี่ยก็ถือว่า เสียหายไม่ได้ราคานะครับอาจจะต้องตัดทิ้งทั้งหมด นะครับ แต่ว่าเราสามารถ ป้องกันและก็กำจัดโรคแคงเกอร์ได้ แต่แน่นอนครับการป้องกันเนี่ยมันก็ง่ายกว่า การรักษาโรคแคงเกอร์ นะครับ ก็ปกติโรคแคงเกอร์มันก็จะมากับหน้าฝนแล้วก็ลมนะครับ ดังนั้นน้ำ แล้วก็ลมเนี่ยก็เป็นตัวที่จะ พัดพาให้โรคแคงเกอร์ไปกระจายไปทั้งสวนนะครับ แล้วก็พวกรอยแผลในใบในกิ่งมะนาวก็ทำให้เชื้อแคงเกอร์เนี่ยโจมตีได้ นะครับนะ ก็ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ในการป้องกันโรคแคงเกอร์เนี่ยคือให้ใช้กิ่งพันธุ์ที่ปลอดโรคแคงเกอร์ไม่ว่าจะเป็นกิ่งมะนาวมะกรูดนะครับ คือ ต้องมีการรับประกันคุณภาพว่ามันไม่มีเชื้อแคงเกอร์ติดมานะครับสวนผมเนี่ยยังไม่มีขายอีกสามเดือนที่จะมีขายนะครับ กิ่ง มะนาวปลอดโรคแคงเกอร์เนี่ยแต่ว่าถ้าใครอยากได้เนี่ยผมมีแหล่งซื้อนะครับแหล่งซื้อผมแนะนำได้นะครับว่า ชัวร์มากเจ้านี้ว่ากิ่งพันธุ์มะนาวเนี่ยไม่มีโรคแคงเกอร์ติดมาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าถ้าใครอยากรู้ถามมาได้แต่ว่าสวนผมเนี่ยอีกสามเดือนถึงจะมีขายตอนนี้ขยายสวนไปเรื่อยอยู่ก็เลยยังไม่ได้ขายกิ่งพันธุ์เพราะต้องใช้กิ่งพันธุ์มาขยายพื้นที่ปลูกมะนาว นะครับ ก็ นะครับสมมติเราได้กิ่งตอนมาจะปลอดหรือไม่ปลอดก็ไม่รู้แหละ นะครับ ก็ เราก็ต้องเอามาแช่นะเอากิ่งพันธุ์เนี่ยมาแช่น้ำนะครับ ที่ผสม Killer B เข้าไป นะครับ อาจจะสักน้ำสักสี่สิบลิตรนะครับ ใส่ Killer B ที่หมักแล้วสัก สามสี่ร้อยซีซีนะครับ แล้วก็แช่ไว้สักหกสิบนาทีก่อนปลูก อันนี้ชัวร์ป้าบเลยครับว่า มันจะ ฆ่าเชื้อแคงเกอร์นะครับ ที่อยู่บนกิ่งใบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราเอากิ่งแม่งไปจุ่มน้ำเลยนะครับ อันนี้รับรองทั่วถึงแน่นอน นะครับ ก็ พอปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับมะนาวไปแล้วอาจจะป้องกันโรคแคงเกอร์ด้วยกัน สองสาม เดือนครั้งเนี่ยพ่น Killer B ทีหนึ่งนะครับ ในปีแรก นะครับ ปีที่สองก็อาจจะเป็น สี่ถึงห้า เดือนครั้ง พ่น Killer B ทีหนึ่งนะครับนะพอปีที่สามก็ห่างออกมาอีกเป็น หกถึงเจ็ด เดือนครั้งหนึ่งนะครับพ่น Killer B สักครั้งก็จะช่วยป้องกัน ไม่ให้อ่าเป็นโรคแคงเกอร์ในสวนมะนาวมะกรูดส้ม ผมรับประกันครับทำตามนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ป้องกันโรคแคงเกอร์ได้ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ การตัดแต่งกิ่งใบนะครับ ให้โปร่งให้ใบทุกใบนะครับโดนแสงเต็มที่เนี่ย มันก็ช่วยแสงแดดก็ช่วยป้องกันโรคแคงเกอร์แล้วก็โรคเชื้อราได้หลายชนิด นะครับ หลักๆการป้องกันโรคแคงเกอร์ง่ายๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม